สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปาริสา คงทองอ่อนเลขที่ 42 ชั้นม 6/6 นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องความน่าจะเป็นของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่าความน่าจะเป็นคืออะไร ความน่าจะเป็นนะคะ คือการวัดหรือการประมาณความเป็นไปได้ของบางสิ่งบางอย่างนะคะ ว่าจะเกิดขึ้น หรือถอยลงทีละหนึ่งนะคะ จะเป็นจริงมากเท่าไหร่ ความน่าจะเป็นจะมีค่าตั้งแต่0คือไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ไปจนถึง 1 คือโอกาสในร้อยจะเกิดขึ้น 1 นะคะ ระดับของความน่าจะเป็นที่สูงขึ้น คือความเป็นไปได้มากขึ้นที่เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Sample Space และเหตุการณ์ค่ะ Sample Space นะคะ คือเซตของผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดจากการทดลองสุ่มและเป็นสิ่งที่เราสนใจ เรานิยมใช้สัญลักษณ์ S แทน Sample Space ค่ะ จากความหมายของ Sample Space แสดงว่าในการทดลองหรือการกระทำใดๆก็ตามผลลัพธ์ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้น จะต้องเป็นสมาชิกใน Sample Space ทั้งสิ้นค่ะ ตัวอย่างนะคะ ข้อแรกนะคะคือการหา Sample Space ในการโยน1เหรียญ ถ้าเราสนใจหน้าที่หงายขึ้นผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้หัวหรือก้อย ดังนั้นนะคะ Sample Space ที่ได้ก็คือ S เท่ากับหัวและก้อยค่ะ ตัวอย่างข้อที่2นะคะคือในการทอยลูกเต๋า1ลูก ถ้าเราสนใจแต้มของลูกเต๋าที่หงายขึ้น ผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้คือลูกเต๋าขึ้น1แต้มหรือ2แต้มหรือ3แต้มหรือ4แต้มหรือ5แต้มหรือ6แต้มนะคะ ดังนั้น Sample Space ที่ได้ก็จะเท่ากับ S เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ ตัวอย่างข้อที่3นะคะ จากการทดลองสุ่มในการทดลองทอยลูกเต๋า2ลูก 1. จงหา Sample Space ของแต้มของลูกเต๋าที่หงายขึ้น 2. จงหา Sample Space ของผลรวมของแต้มบนลูกเต๋า วิธีทำนะคะคือ 1. เนื่องจากโจทย์สนใจแต้มของลูกเต๋าที่หงายขึ้น ดังนั้นเราต้องเขียนแต้มของลูกเต๋าที่มีโอกาสจะหงายขึ้นมาทั้งหมด และเพื่อสะดวกนะคะให้ใช้ A และ B แทนที่อาจจะเกิดขึ้น โดยที่ A แทนแต้มที่หงายขึ้นของลูกเต๋าลูกแรก B แทนแต้มที่หงายขึ้นของลูกเต๋าลูกที่2 ดังนั้นนะคะ Sample Space ของการทดลองสุ่มก็จะได้ ก็คือ 1 และ 1 1 และ 2 1 และ 3 1 และ 4 1 และ 5 1 และ 6 2 และ 1 2 และ 2 2 และ 3 2 และ 4 2 และ 5 2 และ 6 3 และ 1 3 และ 2 3 และ 3 3 และ 4 3 และ 5 3 และ 6 4 และ 1 4 และ 2 4 และ 3 4 และ 4 4 และ 5 4 และ 6 5 และ 1 5 และ 2 5 และ 3 5 และ 4 5 และ 5 5 และ 6 6 และ 1 6 และ 2 6 และ 3 6 และ 4 6 และ 5 6 และ 6 ค่ะ 2 นะคะ เนื่องจากโจทย์สนใจผลรวมของแต้มบนลูกเต๋า ดังนั้นเราจึงต้องเขียนผลรวมของแต้มบนลูกเต๋าที่มีโอกาสเกิดขึ้น ได้ทั้งหมดจะได้ sample space ของผลรวมของแต้มบนลูกเต๋าทั้งสองลูกค่ะ คือ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ค่ะ ถัดมาก็คือเหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์นะคะคือ ผลลัพธ์ที่เราสนใจในการทดลองสุ่มนิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์ใหญ่แทนเหตุการณ์ตัวอย่าง เช่น 1. โยนเหรียญบาท1เหรียญ2ครั้งจะหาผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่จะออกหัวอย่างน้อย1ครั้ง ผลลัพธ์ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการทดลองสุ่มมี 4 แบบคือ H H H T T H และ T T ผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่จะออกหัวอย่างน้อย1ครั้งมี 3 แบบ คือ H H H T และ T H ค่ะ 2. ในการทอยลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง ต้องการให้เกิดแต้มคู่ ผลลัพธ์ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการทดลองสุ่มมี 6 แบบ คือ 1 2 3 4 5 และ 6 ผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่ต้องการให้เกิดแต้มคู่มี 3 แบบคือ 2 4 และ 6 ค่ะ ตัวอย่างเหตุการณ์ค่ะ 1. การโยนเหรียญบาท 3 เหรียญพร้อมกัน 1 ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าก้อยอย่างน้อย 2 เหรียญ ให้ H นะคะแทนหัว ส่วน T นะคะแทนด้วยก้อย การโยนเหรียญบาท 3 เหรียญพร้อมกัน 1 ครั้ง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมี 8 แบบ คือ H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  T H T H H T T T H H T H T T T H และ T T T ค่ะ แต่บอกไม่ได้แน่นอนนะคะว่าเมื่อโยนเหรียญแล้วจะขึ้นหน้าใด ถ้าเหตุการณ์ที่เราสนใจคือขึ้นหน้าก้อยอย่างน้อย 2 เหรียญ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็จะมี 4 แบบค่ะ คือ H T T T H T T T H และ T T T ค่ะ ดังนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ขึ้นหน้าก้อยอย่างน้อย 2 เหรียญ จากเรื่องความน่าจะเป็นนะคะ สามารถช่วยให้เรารู้ว่าเหตุการณ์ที่พิจารณาอยู่นั้นมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใด แต่บางเหตุการณ์ความรู้เรื่องความน่าจะเป็นเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอที่จะช่วยเราตัดสินใจได้ จำเป็นจะต้องหาองค์ประกอบอื่นมาช่วยในการตัดสินใจด้วย ซึ่งองค์ประกอบหนึ่งคือผลตอบแทนของเหตุการณ์นั้น ในทางสถิติได้นำความน่าจะเป็นของเหตุการณ์และผลตอบแทนของเหตุการณ์ นั้นพิจารณาประกอบกันเป็นค่าคาดหมาย ซึ่งหาได้จากผลรวมของผลคูณระหว่างความน่าจะเป็นของเหตุการณ์กับผลตอบแทนของเหตุการณ์ค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ